แค่นี้แหละเสร็จแล้วถ้าเกิดคนไหนไม่สบายอยากเจอหมอ เราก็จะเอาใบ OP การเนี่ยไปที่เจอหมอเลยแต่ถ้าใครไม่มีก็
ในส่วนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นแดนกันดารของการรักษาพยาบาลนะครับ มีความขาดแคลนบุคลากรด้านการแพทย์นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ โรงพยาบาลสวนดอกเองก็ดูแลเรามาโดยตลอด
ครั้งนี้ก็คงเป็นภารกิจหนึ่งที่สำคัญของมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกนะครับ ซึ่งได้ทำงานร่วมกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ครั้งนี้ก็คงเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ดูแลพระภิกษุสงฆ์ในเขตทุรกันดารหรือว่าที่ห่างไกลการดูแลสุขภาพนะครับ วันนี้เรามาที่วัดพระธาตุดอยกองมูศึกษานะครับของแม่ฮ่องสอน เราจะเห็นว่ามีพระภิกษุและก็สามเณรมากมายมารับการรักษาการตรวจนะครับ ก็คงเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมหลักในประจำปีนี้เพื่อครบรอบ 65 ปีของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ การออกหน่วยแต่ละครั้งเนี่ยมีการตรวจร่างกายสุขภาพทั่วไป วันนี้เรานำคณะที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการตรวจหู ตรวจจมูก และก็ตรวจสุขภาพปอดนะครับ สิ่งที่สำคัญของวันนี้ก็คือเรามีรถ เอ็กซเรย์เคลื่อนที่นะครับมาตรวจสุขภาพปอดของพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธนะครับ
ใน heart อะไรก็ไม่โตเนาะนะดูคร่าวๆ
อาจจะให้เนมถ่ายรูป โอเค แล้วปล่อยตรงไหนนะ signal
เราก็กด
แล้ววันนี้ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่เรามีความร่วมมือกับคณะทันตแพทยศาสตร์ในการออกหน่วย เพื่อดูแลสุขภาพในองค์รวม คือสุขภาพทางร่างกาย และก็สุขภาพทางฟัน
ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของทันตกรรมพระราชทานนะครับเป็นหน่วยทันตกรรมพระราชทานภายใต้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับจริงๆหน่วยทันตกรรมพระราชทานของมช.แล้วครับถือว่าเป็นหน่วยแรกของประเทศไทยเลยที่มีการออกหน่วยในพื้นที่เหล่านี้การปฏิบัติงานของเราเราเน้นอยู่3กลุ่มครับกลุ่มที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยที่สังคมควรให้การช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็กลุ่มโครงการหลวงครับ สิ่งที่เห็นจากการออกหน่วยแต่ละครั้งเราเห็นว่าประชาชนเนี่ยเขาเข้าไม่ถึงการบริการจริงๆนะฮะแล้วก็สภาพช่องปากในบางพื้นที่เนี่ยต้องควรได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีวัตถุประสงค์ปณิธานของทางมูลนิธิทันตกรรมนะครับเขาต้องการให้เราทำตามพระปณิธานของร.9 ครับท่านอยากให้หน่วยทันตกรรมออกไปหาประชาชนซึ่งสมัยนั้นการบริการเข้าไปไม่ถึงครับเรามีความสุขครับที่มาได้ให้การรักษาประชาชนที่ห่างไกลเหล่านี้นะครับแค่ได้ตรวจฟันรักษาเขาเขายิ้มได้กลับมาหายจากความเจ็บปวดก็มีความสุขละ
ในส่วนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นแดนกันดารของการรักษาพยาบาลผ่านมา 30-40 ปีจะเกษียณ ก็ยังไม่แตกต่างก็ยังมีความยากลำบากประเภทนี้อยู่ในครั้งนี้จำกัดกลุ่มพระเณรนะครับ ซึ่งท่านก็เห็นว่ามากันเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็แต่ละคนนี้ก็มีความตั้งใจที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองครั้งนี้ก็ถือว่าท่านได้ทำบุญใหญ่นะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าอยากดูแลเราเนี่ยให้ไปอุปถากพระภิกษุสามเณรที่อาพาธนะครับวันนี้ท่านได้ทำหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนได้อย่างเต็มที่ละในนามของจังหวัดแม่ฮ่องสอนในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งทุกท่านนะครับที่ได้มาช่วย กันนะครับดูแล สุขภาพพระเณรนะครับ
ในปีนี้ที่เราฉลอง 65 ปี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ มีการเดินทางในส่วนของมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอก ร่วมกับตัวคณะแพทยศาสตร์ของพวกเราอย่างกลมกลืนนะครับ คงเป็นกิจกรรมที่จะต่อเนื่องตามภารกิจหรือว่าพันธกิจของมูลนิธิอย่างชัดเจน วันนี้เรามาอิ่มสุขอิ่มใจนะครับ ในส่วนของกิจกรรมวันนี้นะครับคงเป็นกิจกรรมหลัก อย่างที่พวกเราทราบนะฮะปีนี้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เราครบรอบ 65 ปี อยากให้พวกเรามีความภาคภูมิใจในภารกิจที่มีความสำคัญเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนและพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์สามเณรด้วยกันครับ